สวัสดีครับผมบ้านนาstory คลิปนี้มาอยู่กับ เกี่ยวข้าวกข79นะครับ ก็ พอดีมาลากข้าวนะก็เลยเสี่ยต้นเป็นคนเกี่ยวเสี่ยต้นเป็นคนเกี่ยวผมมาเป็นคนลากนะก็ผมเอาอีแตนมาลากนี่นะ รถลากมาลากแล้วก็ วันนี้มาเจอกับข้าว79นะครับจำนวน6ไร่นะ79 6ไร่นะครับ ก็ มาดูเลยพามาดู ว่า ข้าว79เนี่ยรวงเป็นยังไง ก็ก่อนอื่นก็ฝากติดตามด้วยช่องบ้านนาstory เดี๋ยวเราไปดูข้าว79นะครับ ตอนนี้เสี่ยต้นก็จัดไปแล้ว ตอนนี้ก็เกี่ยวไปเกือบหมดแล้วครับก็เหลืออยู่ประมาณ1ไร่กว่าๆไร่เศษๆไม่ถึง2ไร่นะ ก็น่าจะประมาณไร่ครึ่งเนี่ย ก็ เกี่ยวไปแล้วได้ไปแล้ว3อุ้ม kubota 105นะก็อุ้มที่4กำลังลงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรวงข้าวกัน นี่ก็ เราเกี่ยวที่อายุ เกือบ125วันนะ ก็ปกติแล้ว79เนี่ย อายุเก็บเกี่ยวจะอยู่ที่110ถึง120นะครับ แต่พอดีรถเกี่ยวมีปัญหาก็เลย ได้ไปที่ประมาณ125วัน แปลงนี้หว่านค่อนข้างแน่นนะครับเป็นกข79นะอุ้ยดูรวงนะครับ ดูรวงเลยนะ ดูรวงนะครับ ก็79เนี่ยจะเป็นข้าวอายุยาวนะครับ หรือหลายคนจะบอกว่าเป็นนาปีก็ว่าได้นะ ก็นี่ดูรวงหนึ่งรวงนะครับเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะครับนี่นะ นี่นะหนึ่งรวงนะครับนี่นะ นี่นะครับหนึ่งรวง โอ้ข้าวค่อนข้างสวยนะครับดูรวงนะ แปลงนี้ก็ถ้าได้สี่อุ้มจริงๆก็น่าจะอยู่ สี่อุ้ม 105จะอยู่ประมาณ5ตัน5ตันกว่านะครับ ประมาณแถวเนี้ย ก็ถ้าได้5ตันก็ถือว่าโอเคนะครับ อย่าลืมว่าผมไม่ได้บอก <laughs> ว่าแปลงเนี้ย เป็นการหว่านแห้งนะครับไม่ใช่หว่านน้ำถ้าได้ระยะ90ถือว่าสุดยอดนะครับ ก็ ค่อนข้างได้เนื้อดีนะครับก็ แปลงนี้หว่านที เขาบอกนะหว่านทีไว้นะครับค่อนข้างที ก็เลยไม่ค่อยแตกกอแต่ก็ได้จำนวนต้นเยอะแต่สังเกตว่ารวงเนี่ยค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวเรามาดูรวงกันนะครับ นี่นะ ดูรวงนะครับกข79นะ รวงสวยมากเลยนะ เห็นเขาว่าค่อนข้างต้านทานโรคดีนะครับ79ดูข้าวดูรวงข้าวนะครับ ดูลักษณะเม็ดนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะ จะสังเกตได้ว่าเม็ดเนี่ย เม็ดทับครึ่งกันเลยนะ นี่นะครับ เม็ดเนี่ย ค่อนข้างจะเรียงแบบเกือบทับครึ่งนะครับ ก็จำนวนเม็ดเนี่ยไม่แน่ใจก็ไปค้นหากันได้ ทรงต้นก็ไม่สูงมากนะครับ ก็ประมาณสัก120กว่าเซนนะ ประมาณเนี้ย120ประมาณนั้นนะครับ เนี่ย โอ้แต่รวงข้าวสวย ผมไม่ได้เดินมาดูนะทีแรกก็มาลากเขาบอก6 ไร่น่าจะประมาณ4 ตันแต่ตอนนี้4 ตันไม่อยู่แล้วครับ4 ตันไปแล้วนะ ก็ถ้ามีกลุ่มหนึ่งก็5 ตันกว่านะ ตอนนี้4 ตันไปแล้วนะครับ6 ไร่น้ำหวานแห้งเลยนะครับสุดยอดเลย ดูรวงนะ โอ้สุดยอดเลยนะครับ รวงข้าวนี่สวยแน่นมากเลยนะพอเดินเข้ามาดูโอ้หายสงสัยนะครับ เอาไปประกอบการตัดสินใจในการทำนารอบต่อไปนะครับก็ข้าว79จะเป็นข้าวที่อายุค่อนข้างยาวนะครับก็ประมาณ3 เดือน ใช่ไหม4 เดือนนะครับ ก็120 วัน ข้าว79เป็นข้าวอายุ4 เดือนนะครับ120 วัน แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเลือกทำเป็นข้าวนาปีนะครับเป็นส่วนใหญ่ ก็คือเราหว่านรอบแรกไป แล้วก็ พอเกี่ยวรอบแรกช่วงเดือนสิงหาแล้วเราเอา79ลงช่วงเดือนสิงหานะครับก็ รอบแรกเราหว่านข้าวช่วงเมษาใช่ไหมครับเมษามหากันยาสิงหาแถวเนี้ย แล้วก็เกี่ยวข้าวออกแล้วก็ สิงหากันยานะครับแล้วก็หว่าน79ตามนะครับ แล้วก็จะมาเกี่ยวเดือนธันวานะครับ ก็ตอนนี้ก็เดือนธันวานะครับ ต้นเดือนธันวาก็ได้เกี่ยวแล้ว ก็ เอาไว้เป็นทางเลือกนะครับแต่ว่าข้าวเนี่ยค่อนข้างราคาดีราคาสูงเพราะว่าข้าวเป็นข้าวเนื้อนุ่มข้าวกินนะครับที่เขาเรียกกัน ข้าวอ่อนข้าวเนื้อนุ่มนะครับ มันจะได้ราคาค่อนข้าง อยู่ในอีกชั้นหนึ่งจาก ข้าวพวกตระกูลข้าวแข็งนะ ก็ตัวนี้ ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับข้าว79ไปศึกษากันได้เอาไปประกอบการตัดสินใจได้สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากพามาดู79นะ เจ้าของนาบอกข้าวไม่ดีนะครับ ก็หกเนื้อประมาณ6 ไร่ ได้ประมาณ5 ตันกว่าต้องเห็นนะครับเพราะว่าอุ้มเนี้ยอุ้มที่4นะครับตอนเนี้ยใส่ไปแล้วประมาณ4 ตันนะครับ ตอนเนี้ย ถ้าได้อีกอุ้มหนึ่งก็คือประมาณ5 ตัน 2 5 ตัน 3นะครับก็อยู่แถวนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างได้เนื้อ หามา ลองมาใส่นากันดูก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้พามาดูข้าว79นะครับ ฝากติดตามด้วยช่องบ้านนาstoryสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ